สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหมิวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหมิวจะพาทุกท่านนะคะ มาทำความรู้จักกับน้อง Ford Ranger Double Cab นะคะ All New สองจุดสอง นะคะ Highlander ตัว เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เป็นตัวนี้นะคะจะเป็น Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าอ่าสองคันนี้จะเหมือนกันเลยนะจ๊ะ แต่ว่าขอแนะนำนิดนึงนะคะสำหรับโชว์รูมตี๋รถสวยรถมือสองของเรานะคะ สาขาที่หมิวยืนอยู่นี้นะคะ จะเป็นสาขาคลองสองธัญญะข้างตลาดลานพระรูปนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่มาไม่ถูกนะคะ ตั้งแลนด์มาร์กไว้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ วิ่งตรงมาเส้นรังสิตนครนายกนะคะ เมื่อลูกค้าข้ามคลองสองแล้วนะคะ ชิดซ้ายไว้ได้เลยนะคะ โชว์รูมของเราจะอยู่ติดถนนใหญ่นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวหมิวจะยกตัวอย่างสักคันให้ลูกค้าดูนะคะ เริ่มจากคันนี้แล้วกันนะคะ ในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะ คันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ projector lens นะคะ นอกจากนั้นนะคะสามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ พิเศษมากๆนะคะ ยังให้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ในส่วนของกระจังหน้า Ford Ranger นะคะ ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ ดูใหญ่และทนแน่นอนนะคะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ล้อกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กอลอยนะคะ ติดรถเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ยังให้มาพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ โครเมียมนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ยังมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ และสามารถพับด้วยไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของมือจับนะคะ จะมาพร้อมกับมือจับแบบโครเมียมนะคะ และให้มาพร้อมกับชายบันไดนะคะ สำหรับลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะตัวเล็กหรือยังไงนะคะ ค่อนข้างสะดวกสบายขึ้นได้แน่นอนนะคะ เพราะมีเขาเรียกว่าราวจับ ขึ้นให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ยังมาพร้อมกับ multifunction หรือ multi-link นะคะ แล้วก็มีระบบ cruise control นะคะ ให้ด้วยนะจ๊ะลูกค้า ในส่วนของเกียร์นะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ manual หก speed นะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมาพร้อมกับระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ และพิเศษมากๆขาดไม่ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับนะเขาเรียกว่ากระจกแต่งหน้ามาพร้อมกับไฟนะคะ ทั้งด้านผู้ขับขี่และด้านข้างผู้ขับขี่นะคะ ค่อนข้างสะดวกสบายมากเลยนะคะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวหมิวพามาดูสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนิดนึงนะคะ สำหรับลูกค้านะคะ ถ้าถามว่านั่งสบายไหมรุ่นนี้นั่งสบายแน่นอนนะคะ ขนาดผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ ในส่วนของ headroom นะคะ ค่อนข้างเหลือพื้นที่เยอะมากเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของขานะคะ จะพอดีมากนะคะ เบาะของเขานะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ค่อนข้างหนาและนั่งสบายมากเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมาพร้อมกับที่วางมือนะคะ แล้วก็ที่ใส่แก้วน้ำนะคะ ลูกค้าถือว่าค่อนข้างสะดวกสบายมากเลยนะคะ พิเศษมากๆนะคะ ยังมาพร้อมกับที่ชาร์จไฟสำรองนะคะ สิบสอง โวลต์ให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ลองเข้ามาดูก่อนนะคะ โชว์รูมตี๋รถสวยรถมือสองของเรานะคะ มีรถมากมายให้เลือกสรรนะคะ รถของเรามีรับประกันแน่นอน เพราะว่าของเราไม่ใช่รถน้ำท่วม รถกอไม้รถพลิกคว่ำรถชนหนักนะคะ ถ้าหากลูกค้าออกไปแล้วนะคะ พบว่าไม่เป็นจริงนะคะ เรายินดีรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในส่วนของตอนท้ายนะคะ ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังถึง สี่ จุดเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับ Ford Ranger นะคะ ตอนนี้นะคะ ราคาขายปัจจุบันนะคะ ขายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ปกติผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นเวลา เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ตอนนี้นะคะ หมิวมีแคมเปญดีๆนะคะ ให้ลูกค้าผ่อนนะคะ ช่วยผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนาน สาม เดือนนะคะ เท่ากับว่า สาม เดือนนี้นะคะ ลูกค้าจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ Ford Ranger ของเรานะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ ลูกค้า แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟทับทิมนะคะ ไฟดวงที่สี่นะคะ ค่อนข้าง Active Safety นะคะ ขี่เวลากลางคืนนะคะ ค่อนข้างปลอดภัยแน่นอนเนาะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ ลองเข้ามาดูก่อนนะคะ แล้วก็ในส่วนของการรับประกันนะคะ ในอายุสัญญานะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเฟืองท้ายเกียร์แอร์นะคะ ถ้าเสียนะคะ เราซ่อมให้ฟรีทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่นะคะ แล้วก็มีเงินชดเชยให้รายวันอย่างเสร็จสรรพเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนิดหนึ่งนะคะ ลูกค้า ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ คันนี้นะคะ Ford Ranger จะเป็นแบบโช้คอัพนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีมอกครบนะคะ แล้วก็มีการป้ายสีมาจากโรงงานนะคะ เดิมๆเลยนะคะ เป็นเครื่องเดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ก็ยังใหม่อยู่นะคะ ลูกค้า ลองดูห้องเครื่องรวมๆก่อนนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดของเขาอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถออกไปกับตี๋รถสวยรถมือสองแล้วนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะว่ารถเรามีรับประกันแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ พิเศษมากๆของเราจองและจัดไฟแนนซ์ฟรีนะคะ ไม่ต้องกลัวโดนยึดเงินจองนะคะ และก็การบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราดีลไว้กับบริษัท W Smart นะคะ ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะขึ้นเขาลงห้วยรถเสียเกียร์พังน้ำมันหมดรถยกลากสไลด์นะคะ มีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ นอกจากนั้นสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ตอนนี้เราจัดแคมเปญดีๆนะคะ ฟรีดาวน์ให้สำหรับลูกค้าที่มีสลิปเงินเดือนนะคะ หรือลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนนะคะ ผ่อนดีผ่อนตรง มาเอาฟรีดาวน์กับหมิวได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่ประกอบอาชีพที่ไม่มีสลิปเงินเดือนนะคะ ประวัติการผ่อนใสๆไม่ยังไม่มีประวัติการผ่อนนะคะ ตอนนี้นะคะดาวน์ขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์นะคะ ตอนนี้ทางธนาคารยังไม่รับนะคะ พิเศษมากๆขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่แนะนำลูกค้ามาซื้อรถกับหมิวนะคะ หมิวให้ค่าแนะนำไปเลยนะคะ หนึ่งหมื่น บาทจ้า สำหรับวันนี้นะคะหมิวขอลาไปก่อนกับน้อง Ford Ranger ทั้งสองคันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ และกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ